ไอ้อันธพาลนั่นกำลังนั่งสูบบุหรี่อย่างสบายใจ แต่ไม่นานนัก เอฟ บี ไอ ก็พังประตูเข้ามา แต่พวกเขามาไม่ใช่เพื่อจับกลุ่ม แต่มาเพื่อสิ่งนี้ พวกเขายกปืนขึ้นชี้ไปที่เพดาน แล้วค่อยๆหันปากกระบอกปืนมาทางผม ขอบคุณ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะไอ้อันธพาลนั่นไปมีเรื่องกับคนใหญ่คนโต ชายคนนั้นชื่อไต้เซิน เขาเป็นนายกเทศมนตรีเถื่อนของเมืองนี้ ทั้งธุรกิจสีขาวและสีดำอยู่ในกำมือเขา ร่วมกับแม่น้องชายของเขาเขาควบคุมทุกอย่างที่นี่ แกคุยกับใครอยู่ ท่านนายก ครับ ดีที่รู้ ขอโทษครับ ในรัศมี สิบหก กิโลเมตร มีเรือนจำเจ็ดแห่ง ดังนั้นรอบๆเรือนจำจึงเกิดธุรกิจขึ้นมากมาย ทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย งานหลักของพวกเขาก็คือ การจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักโทษ พาร์ทเนอร์ก็มีทั้งแก๊ง เอช บี เจ้าหน้าที่ F และบุคคลมีอิทธิพลต่างๆ แม้แต่นายกเทศมนตรียังต้องเกรงใจพวกเขาสามส่วน วันนั้น ภรรยาของหัวหน้าแก๊งที่อยู่ในคุกมาหาไต้ซาน เธอเอาแผนที่มาให้ ต้องการให้ไต้ซานไปยังตำแหน่งบนแผนที่เพื่อเอาเงินมาให้เธอ เธอเต็มใจจ่ายค่าจ้างหนึ่งหมื่นหยวน ไต้ซานตกลงอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเขาก็ปรึกษาเรื่องนี้กับน้องชายของเขาคือไมเคิล และจัดการให้ไมเคิลกับลูกน้องคนหนึ่งไปเอาเงินนั้นมา คืนนั้น ไมได้ไปถึงตำแหน่งที่ระบุบนแผนที่เพื่อตามหาเงินก้อนนี้ และนำมันกลับมาที่สำนักงานของไต้เซินแล้วล็อกเก็บไว้ในตู้เซฟ ในเวลาเดียวกัน มีโจรคนหนึ่งแอบเข้าไปในบ้านของผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงของเจ้าพ่อก็ไม่ธรรมดา เธอรีบหยิบอาวุธออกมาต่อสู้กับโจร ผลก็คือเขาถูกจัดการภายในสองท่า ปรากฏว่าตอนที่ผู้หญิงคนนั้นพิมพ์แผนที่ ถูกโจรคนนี้หมายตาไว้ มันจึงแอบตามเธอพูลังบ้านและฉวยโอกาสปล้น หลังจากที่มันจับตัวผู้หญิงคนนั้น ได้มันก็พบแผนที่ในกระเป๋าของเธอ ปรากฏว่าแผนที่นั้นซ่อนความลับเกี่ยวกับเงินสองแสนดอลลาร์ และมันก็มั่นใจว่าเงินจำนวนนี้อยู่ในมือของไดเซิน เช้าวันรุ่งขึ้น ไดเซินมาที่สำนักงาน ทันทีที่เปิดประตู โอ้โห นี่มันอะไรกัน แผนที่ แผนที่อะไรเนี่ย ซ่อนเงินไว้ใช่ไหม ใช่แล้ว เงินอยู่ไหน น่าจะอยู่ในตู้เซฟนะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองไดเซินจึงยอมร่วมมือเปิดตู้เซฟ แต่หลังจากที่เสี่ยวคาร่ามิได้เงินไปแล้ว เมื่อไม่มาถึงที่ทำงาน แล้วรู้เรื่องของพี่ชายเขาโมโหมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก และสิ่งที่ไม่จะทำต่อไป ก็คือการแก้แค้นให้พี่ชาย ตัดภาพ โดยเฉพาะกิจระบุตำแหน่งเป้าหมายได้แล้ว รอคำสั่ง ไม่ดูตื่นเต้นไปหน่อยนะ ถ้ามันติดคุกฉันก็ทำอะไรมันไม่ได้อีก นายเข้าใจไหม เราไม่ร่วมมือกับมาเฟีย ไอ้สารเลวนั่นจะนั่งสบายอยู่ในคุก แล้วก็คุยโม้เรื่องนี้ไปตลอดชีวิต ไม่ฉันรับรองกับนายได้เลยว่าถ้ามันอยู่ในนั้นคนเดียว มันจะไม่มีโอกาสได้ลุกจากโซฟาอีกเลย